มุดด้วยมุดด้วย สวัสดีนะครับ วันนี้มาเช้า <coughs> เจ็ดโมงนิดๆนะฮะ ท้องฟ้าก็มีเมฆฝนนะ ถ่ายย้อนกลับไป ให้ดูย้อนแสงนิดนึงนะ วันนี้เราจะลุยไปที่โขดโน้น เตรียมพร้อมมาอย่างดีนะ เดี๋ยวดู เนี่ยเตรียมชุดมานะ กันน้ำแต่ไม่รู้จะกันน้ำได้หรือเปล่า หรือจะกันน้ำออกก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวดูกัน ย้อนกลับไปดูอีกรอบ <laughs> เดินมาครึ่งทางแล้วนะ ถึงแล้วนะโขด <coughs> ยังปิดปิ่มน้ำอยู่เลย เดี๋ยวจะลอง ลองผลงานดูนะ ไม่รู้จะซอกหินดีหรือข้างนอกดี ฟ้าก็ครึ้มแล้วเมฆมาบัง ลองเลยครับ น้ำถือว่าค่อนข้างใสนะ ไม่รู้จะมีลุ้นหรือเปล่า โดน ปลาอะไรวะ หอยเก๋า โอ้โห ใส่ ใส่รุ่นหลอกเบอร์สองพันห้านะ โอเค เหมือนเดิมนะ ตกปล่อย ก็เป็นปลั๊กดำลึกนะ ขนาดประมาณ สี่เซนนะ ประมาณสี่เซนกว่าๆ ดำน่าจะลึกประมาณเมตรห้าสิบนะ ค่อยๆเคาะเอา ถ้าลากแรงๆเลยมันจะกดไว้ที่เมตรห้าสิบ ซึ่งถ้าน้ำลึกไม่ถึงก็ มันติดกินง่ายเนี่ย หลุด โอ้เราก็นึกว่าไม่มีตัวลากเล่นๆโดนซะหลุดไปเลย มุดด้วยมุดด้วย อืม ใหญ่ก็รอบบัวสองพันห้านะนิดๆตีเท่าเท่ากันแล้วกันนะ มุดแรงมากแล้วดูจากคันนะเวทแปดสิบเจ็ดมันดึงถ้าไม่งัดให้มันลอยก่อนนะ เข้าหินเรียบร้อยโอเค กดแบบทนุถนอมนิดนึง ไปฮะ กลับที่เดิม อุ้ยหลุดโอ้โห เดี๋ยวกลับไปต้องไปเปลี่ยนตาเบ็ดตาเบ็ดมันเล็กไปนิดนึง เบ็ดเดิมก็ให้มาแข็งนะฮะแต่ว่าเบ็ดตาเบ็ดมันเล็ก มันไม่สมกับเหยื่อ เดี๋ยวก็ไป ปรับเปลี่ยนหน่อยฮะ เอ้าปลากินเฉยเลยเอ้า เหยื่อติดขีดแล้วดีดออกว่าเอ้าปลากินเฉยเลย ไซส์หลอกสองพันห้านะไม่ใหญ่เท่าไหร่จัดว่าเป็นรุ่นๆนะ ไปที่เดิมเลยสามจุดไอ้สามตัวแล้วตรงนี้ โดนแต่ตัวเล็กๆนี่น้องๆมา ไม่โดนเลยตัวใหญ่อ่ะ ไม่โดนตัวใหญ่เลย โดนแต่สองสามขีดอย่างเงี้ยตัวตัวข้อมือเงี้ย เพิ่งมาถึงเลยเนี่ย ดีเจฟูนะฮะคูณคูณเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะคูณกว่านี้อีก ดีเจฟูนะครับกับทีม บี พี โอ สองคนนะ บ้านเขาอยู่แถวนี้แหละ เขาก็จะมาถ้าน้ำที่ดีเขาก็จะมา แต่นานเนี่ยนานจะเป็นปีแล้วเพิ่งจะเจอกันนะ โดนเลยโอ้ยหลุด เบ็ดมันเล็กไปไงไม่รู้ กระชากหลุดเลย กระชากแรงด้วย เบ็ดมันอาจจะเล็กไปนะ โอเค ไปหนักๆมือ ดูก็ น่าจะประมาณ ใหญ่ก็ลอกไปสองพันห้า ประมาณเท่าครึ่งนะ ก็น่าจะอยู่ประมาณสองสามขีดนะตัวนี้ กัดเหยื่อดำลึกเข้ามุมปาก เป็นเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวถ่ายเสร็จก็จะปล่อยมันไป ก็จะปล่อยแบบออโต้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวพลิกตาเบ็ดให้ตรงๆก่อน จะได้ไม่บาดเจ็บเยอะ โอเค เรียบร้อยนะ ก็ลากันไปเลยแล้วครับ น้ำเริ่มลดลงเรื่อยๆหิวข้าวแล้ว เช้าออกมายังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวไว้มีผลงานครั้งหน้าก็คอยติดตามชมกันนะครับ กดตามไว้นะ สวัสดีครับ บรรยากาศดีดี